ผมสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมมื้อนี้อ๊อฟนาเซพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานนะครับผมที่ปลูกไว้แต่ก่อนหน้านั้นครับ คือบักถั่วตำแยนะครับ หรือว่าบักถั่วครกที่ภาษาแต่ละบ้านเอิ้นอาจจะบ่คือกันนะครับผมแต่ว่าบ้านผมเอิ้นบักถั่วครกนะครับหรือว่าถั่วตำแยนะครับ แต่ว่าบ่แม่นบักตำแยนะครับผม มันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับหมามุ้ยหรือว่าตำแยนะครับ แต่ว่าหน่วยของเฮามันจะเป็นเอาไปต้มกินได้หน่วยดิบเอาไปต้มซุปนะครับต้มซุป ตำใส่ ปลาทูหรือว่าปลาอย่างก็ได้ครับแซ่บแห้งนะครับ ผมเอาไปซุปได้นะครับ ผมเฮาสิพาไปเบิ่งหน่วยมันกันละกันครับ นี่ครับผมนะครับนี่คือเครือของ ถั่วนะครับ ผมถั่วครกหรือว่าถั่วตำแยนะครับ ที่ภาษาแต่ละบ้านอาจจะเอิ้นบ่คือกันนะครับ ผมนี่นะครับ ผลงานนะครับเบิ่งนะฮะหน่วยนะครับ ผมพ่วงจะเป็นคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมพ่วงจะเป็นคล้ายๆกันกับบักม้ามุยหรือว่าบักตำแยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นถั่วนะครับต้มกินหน่วยหรือว่าเอาไปต้มซุปนะครับใส่ปลาทูแห้งแสบนะครับ พี่น้อง นะฮะ เบิ่งนะครับผลงานที่ปลูกไว้นะครับแต่เดือนก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ ไปเห็นอยู่ในป่าพี่น้องก็สิว่าบักตำแยนะครับ มันบ่แม่นบักตำแยนะครับ พี่น้อง นะครับบ่แม่นบักตำแยนะครับบ่แม่นบักมะมุยนะครับ มันตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่านี่คือถั่วนะครับ ทุกคนนี่คือถั่วนะครับ นี่คือถั่ว นะครับ บักถั่วนะครับ บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นบักถั่วหยังนะครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นบักถั่วครกหรือว่าบักถั่วตำแยนะครับ ผมนี่นะครับ ผลงานนะครับ ผมที่ท่านก็มีนะครับมื้อนี้ก็ล่มๆนะครับพี่น้อง อุ้ยบักบวบก็มีครับบักบวบมันยาวฉบับนี้โอ้ยมันยาวใช่ไหมพี่น้อง ยาวครับ นะฮะบักทั่วนะครับ ผมนี่นะครับ ผลงานนะครับ ผมพ่วงแต่ละพ่วงมันก็สิเป็นแบบนี้ครับ สไตล์เดียวกันกับหมามุ้ยนะครับ หรือว่าตำเยนะครับ แต่ว่าเป็นบักทั่วเด้อพี่น้องเด้อบ่คั้นนะครับ กินได้นะครับ ต้มกินในนะครับต้มกินในนะครับนี่ครับ ผมนะฮะ ผู้ใดบ่เคยกินมาลองนะครับ มาลองเอาไปชิมเบิ่งนะครับ เอาให้นะครับผู้ละพ่วงสองพ่วงนะครับ ออกมาเอาเองนะครับ อยากซิมออกมาเด้อครับเด้อบ่เอาไปชงเด้อ <laughs> อยากชิมมานะครับ อยากชิมผู้ใดอยากชิมออกมาเอานะครับออกมาเอาให้นะครับบ่ขายนะครับ หรือว่าอยากซื้อก็สิขายนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ เป็นหน่วยนะครับ ผมนี่ เป็นหน่วยคือบักตำแยเลยนะครับ เป็นคือบักม้ามุยบ้านเฮานะครับ แต่ว่าบักม้ามุยของเฮาอ่ะมันกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปกินเด้อมันสิเบื่อนะครับ อันนี้มันจะเป็นถั่วนะครับ เป็นถั่วนะครับ confirm ว่าอร่อยมากๆนะครับ เอาไปต้มกินนะครับต้มกินในตอนในมันแก่แล้วเอาไปต้มกินเดี๋ยวแซ่บนะครับ มันจะออกมันๆนะครับ หรือว่าเอาหน่อยอ่อนนะครับ ไปต้มซุปใส่ปลาทูนี่โอ้รสเด็ดแห้งนะครับผมพี่น้องคือจังข้าวซุปบักถั่วเลยนะครับแซ่บ หวานมัน บอกต่อได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากกินมาเอาไปลองซิมนะครับ ผมให้นะครับ ผมให้นะครับผู้ละพ่วงสองพ่วงได้เลยครับออกมาเอาได้เลยนะครับบ่ขายนะครับบ่ขายใจดีนะครับ ใจดีขึ้นหน้าตานี่แหละครับ ผมโอเคครับแต่ผู้ใดอยากเอามาเอานะครับ ที่นี่นาซีโอเคครับ